เออ เคยไหมครับ รู้สึกเหมือนว่า เราพยายามเท่าไหร่เนี่ย ก็ไม่มีใครเห็นคุณค่าเลย ทำดีแค่ไหนก็ยังถูกมองข้าม หรือบางทีอาจจะเจอคำพูดแรงๆ จนแบบ รู้สึกท้อแท้ไปเลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องหมดไฟนะ แต่อาจจะลึกกว่านั้น คือความรู้สึกที่เริ่มสงสัยในเอิ่มคุณค่าของตัวเราเอง
อืม ค่ะ เป็นความรู้สึกที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยสัมผัสนะคะ
ครับ มีคำพูดหนึ่งของ Oprah Winfrey ที่ผมว่าน่าสนใจมาก เธอบอกว่า คุณไม่ใช่งานของคุณ ไม่ใช่เงินในบัญชีธนาคาร แล้วก็เอ่อแน่นอนไม่ใช่ยอดไลค์ที่คุณได้
โอ้โห คำนี้คมมากเลยนะคะ
ใช่ครับ มันสะท้อนว่าคุณค่าจริง ๆ ของเราอาจจะไม่ได้ผูกติดกับการยอมรับจากข้างนอกเสมอไป วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกแนวคิดนี้กันครับ ผ่านเรื่องราวมุมมองเออที่ได้จากชีวิตของ Oprah Winfrey นี่แหละครับ
ใช่ค่ะ เรื่องราวของโอปรานี่น่าสนใจมาก ๆ จริง ๆ เพราะว่าเธอเป็นตัวอย่างของคนที่เอ่อเริ่มจากจุดที่ยากลำบากมาก ๆ เลยนะคะ แต่กลับสร้างนิยามความสำเร็จความหมายของชีวิตในแบบของตัวเองได้ การทำความเข้าใจมุมมองของเธอนี่อาจจะให้แง่คิดดี ๆ กับเราได้นะคะ เรื่องการสร้างคุณค่าจากข้างใน ท่ามกลางแรงกดดันภายนอกที่เราอืมก็เจอเจอกันอยู่ทุกวันเนาะ
ถ้าลองดูพื้นเพชีวิตเธอ โอปราเกิดในครอบครัวที่ค่อนข้างลำบากนะครับ เป็นผู้หญิงผิวสีด้วย ในยุคที่การยอมรับก็ยังเอ่อไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ ยากกว่าสมัยนี้เยอะ
แถมยังมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในวัยเด็กอีก แล้วพอเข้าวงการสื่อ เธอก็เคยถูกปฏิเสธนะ
อือหือ
บอกว่าไม่เหมาะกับทีวี เพราะรูปลักษณ์ภายนอกบ้าง น้ำเสียงบ้าง คือมันเป็นการปฏิเสธซ้ำๆที่อาจจะทำให้คนท้อไปเลยก็ได้
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนที่น่าทึ่งมาก ๆ จากข้อมูลที่เราดูกันมานะคะ แม้จะเจอกำแพงแบบนั้นน่ะ โอปรากลับไม่ได้พยายามเปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้คนอื่นยอมรับตามเอ่อมาตรฐานเดิมๆ แต่เธอเลือกสร้างพื้นที่ของตัวเองขึ้นมาเลย
สร้างพื้นที่ตัวเองยังไงครับ
ก็คือรายการทอล์กโชว์ของเธอไงคะ ให้ความสำคัญกับเรื่องราวชีวิต ปัญหา แล้วก็เอ่อคุณค่าเป็นมนุษย์ของคนธรรมดาธรรมดา ซึ่งมันต่างจากรายการอื่นในยุคนั้นมากเลยนะ แบบแตกต่างอย่างสิ้นเชิง
อ่า เข้าใจแล้ว
มันเหมือนเป็นการเดิมพันที่เสี่ยงนะคะ แต่สุดท้ายกลับสร้างแรงกระเพื่อมได้มหาศาลเลย
การให้ความสำคัญกับคุณค่าความเป็นมนุษย์ที่ว่านี่ มันสะท้อนมุมมองของเธอ เรื่องความสำเร็จส่วนตัวยังไงบ้างครับ
มุมมองของโอปราที่เอ่อเห็นได้จากบทวิเคราะห์ต่างๆนะคะ คือความสำเร็จที่แท้จริงสำหรับเธอเนี่ยไม่ได้วัดจากเรตติ้ง ชื่อเสียง หรือว่าเงินทองอย่างเดียว แต่คำถามสำคัญที่เธอกลับมาถามตัวเองเสมอๆก็คือ เรายังซื่อสัตย์กับสิ่งที่ตัวเองเชื่ออยู่หรือเปล่า
อืม ซื่อสัตย์กับสิ่งที่เชื่อ
ใช่ค่ะ แม้ว่าสิ่งที่เชื่อนั้นอาจจะไม่ถูกใจคนส่วนใหญ่ในตอนแรกก็ตาม มีหลายครั้งนะคะที่รายการเธอถูกวิจารณ์ว่าแบบใช้อารมณ์มากไป ไม่จริงจังพออะไรแบบเนี้ย
ครับ
แต่เธอก็ยังยืนหยัดในแนวทางนั้น เพราะเธอเชื่อว่าการเข้าอกเข้าใจ การเห็นใจกันเนี่ยมันสำคัญจริง
น่าคิดมาก ๆ เลยครับ การซื่อสัตย์กับตัวเองท่ามกลางเสียงวิจารณ์ หรือความคาดหวังจากคนอื่น มันไม่ง่ายเลยนะสำหรับหลาย ๆ คนที่อาจจะกำลังฟังอยู่ตอนนี้ แล้วรู้สึกว่าตัวเองกำลังพยายามทำอะไรบางอย่าง แต่ยังไม่เห็นผล ยังไม่ได้รับการยอมรับ
ๆ อืม ใช่ค่ะ
บางทีเราอาจจะเผลอไปผูกคุณค่าทั้งหมดของเรา ไว้กับเสียงตอบรับข้างนอกหรือเปล่า
ถูกต้องเลยค่ะ และนั่นคือกับดักที่เราอาจจะตกลงไปง่าย ๆ เลยนะคะ โดยเฉพาะยุคนี้ที่ทุกอย่างวัดกันด้วยยอดไลค์ยอดวิวคำชม
จริงครับ
โอปราเคยพูดไว้นะคะทำนองว่าถ้ามัวแต่รอให้คนอื่นมาบอกว่าเรามีค่า เราอาจจะต้องรอไปตลอดชีวิตเลยก็ได้ สิ่งสำคัญกว่าคือการตระหนักรู้ในคุณค่าที่เรามี หรือหลักการที่เรายึดถือ
ครับ แม้ว่าวันนี้สิ่งที่เราทำมันจะยังไม่มีใครเห็น หรือยังไม่สำเร็จตามเป้าหมายเนี่ย การที่เรายังคงเลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องตามความเชื่อของเรา แค่นั้นก็ถือเป็นชัยชนะในตัวเองแล้วนะครับ
เป็นชัยชนะในตัวเองแล้ว
ใช่ครับ มันคือการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ ไม่ให้คำพูดหรือการยอมรับจากภายนอก มาลดทอนแก่นแท้ในตัวเราได้ เพราะฉะนั้นแก่นสำคัญที่เราได้จากเรื่องราวของโอปราจากข้อมูลที่เรามีก็คือเอ่อเธอไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ทุกคนต้องมารักหรือยอมรับเธอ
ใช่
แต่เธอเลือกที่จะเข้าใจแล้วก็ยืนหยัดในคุณค่าที่เธอเชื่อมั่น
อือฮึ
และพลังจากความเชื่อมั่นนั้นแหละ ที่ให้โลกต้องหันมามอง แล้วก็รับฟังสิ่งที่เธออยากจะสื่อสารออกไป
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็นำมาสู่ข้อคิดสำคัญที่อยากจะฝากไว้ตอนท้ายนี้นะคะ ซึ่งกลั่นมาจากเนื้อหาที่เราคุยกันนี่แหละ คือคนเราอาจจะไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ทุกคนชอบ แต่เราเกิดมาเพื่อค้นหาและเข้าใจคุณค่าที่แท้จริงของตัวเอง ครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือการใช้คุณค่านั้นสร้างความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ตามให้กับโลก หรือแม้แต่กับใครสักคน ลองนำมุมมองนี้กลับไปทบทวนกับตัวเองดูนะคะว่า อะไรคือคุณค่าที่เราอยากรักษาไว้ และเราจะใช้มันสร้างความหมายให้ตัวเองและคนรอบข้างได้ยังไง
เป็นมุมมองที่เอ่อสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็น่าจะนำไปปรับใช้ได้จริงนะครับ ลองฟังเสียงข้างในตัวเองดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับฟังไปด้วยกันครับ
สวัสดีค่ะ